จอมยุทธต้องมีกระบี่คู่กายฉันใด การจะเข้าครัวทำอาหาร ก่อนอื่น accessory ต่างๆ จะต้องมีให้เพียบพร้อมเหมือนกันครับ Food and Health Guide เลยจะมาแนะนำอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการทำอาหารอย่างหม้อกันก่อนเลยนะครับ หม้อมีหลายชนิด ทั้งหม้อสแตนเลส หม้อเคลือบ หม้อแก้วทนไฟ และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งแต่ละประเภทลักษณะการใช้งานก็แตกต่างกันออกไป มาดูหม้อที่เราเห็นกันทั่วไปในครัวทุกบ้านเลยนะครับ นั่นก็คือหม้อสแตนเลส หม้อประเภทนี้เหมาะกับการใช้ปรุงอาหารที่เป็นกรดหรือด่างได้ สามารถเก็บความร้อนได้นาน แถมยังมีอายุการใช้งานที่ยาวนานคงทน และทำความสะอาดง่ายด้วย ส่วนอาหารรสเปรี้ยว มีความเป็นกรดสูง ต้องใช้หม้อเคลือบ จะทนต่อกรด เช่นอาหารที่มีรสเปรี้ยวชนิดต่างๆ ได้ดี ล้างทำความสะอาดก็ไม่ลำบากเลยละครับ หม้อที่มีความใสแต่แข็งแรงแบบหม้อแก้วทนไฟ ส่วนใหญ่จะใช้ในการตุ๋นหรืออบ ถึงแม้จะทำความสะอาดง่าย แต่ก็ต้องระวังเรื่องแตกหักได้ง่ายเช่นกันนะครับ และหม้ออีกหนึ่งประเภทก็คือหม้อดินที่มีมาตั้งแต่โบราณ จริงๆ แล้วเหมาะกับอาหารไทยประเภทแกง และน้ำยาขนมจีน หรือขนม เช่น ขนมปลากิมไข่เต่า ที่ช่วยให้ขนมมีกลิ่นหอมน่ารับประทาน ทั้งหมดนี้เป็นเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ที่พ่อครัวแม่ครัวมือใหม่ สามารถนำไปใช้ได้ครับ แล้วกลับมาพบกันในตอนหน้า รับรองว่ามีเรื่องราวทริคดีๆ มาฝากคุณผู้ชมแน่นอนครับ